Nation TV ทุกสนามข่าว เราคือตัวจริง
สนับสนุนโดย Mr. Paint and Wood Care สีนิปปอนวีนิเล็กไฮบริดชิลชไนเดอร์การ์ดท่อตราช้าง เสือมอต้า สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Changrukubaan กับผมสัญชัย ขนาน
สำเริงฤทธิ์พริ้งครับมาเสียงหล่อไหม
เสียง ทำเสียงหนุ่มหล่อ
เฮ้ยทำไมเราไม่ทำว่าสวัสดีครับอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอ
ได้อาจารย์
สัญชัยแบบว่าทำไมอ๋อเหรอสวัสดีครับรายการนี้ครับอะไรอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามเลยอาจารย์ ผมไม่ได้ห้ามเลย เราได้อาจารย์เราจริงรายการเราหนุกหนานอยู่แล้วเราทำเรื่องบ้านให้คลายเครียด
นุกนานนุกนาน ใช่ใช่ครับคือความจริงพวกเราก็ทำงานในแวดวงก่อสร้างนะสัญชัยขนานเขาก็จะเห็นว่ามีอะไรเยอะมีสาระความรู้เยอะ
ครับ ครับ เขาเรียกเสาสนุกสุขในรายการช่างรู้คู่บ้านครับ
ผมเนี่ย จะนินทาได้สัญชัยได้มากคือรายการไหนรู้ไหม FM 90.5 เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปผมก็จะเหนียวนำเต็มๆ
เพราะผมไม่ค่อยได้ไป <laughs> แต่ผมฟังไงอาจารย์
เอาฟังแหละเอามา
คือเดี๋ยวนี้ 90.5 เนี่ยเขาไม่ได้ฟังกันทางวิทยุอย่างเดียวนะ
อ๋อ
สามารถฟังทางอินเทอร์เน็ตได้
โอ้ทางนั้นต้องลดนินทาลงละรู้ว่าฟังครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้เนี่ยทั้งอย่างถ้าเกิด FM 99 เนี่ยก็จะฟังทาง www.mcot.net/fm99 หรือฟังทางแอป
ครับ อืม อืม อืม
FM 90.5 ก็เหมือนกันก็สามารถที่จะฟังทางแอปได้
อืม อื
เพราะฉะนั้นเป็นรายการสดที่เราอยู่ที่ไหนก็ฟังได้แล้วก็รายการทีวีนะครับท่านติดตามอยู่ตอนนี้ก็คือทาง
ม
Nation TV ตอน 6:30 นทุกวันเสาร์แล้วเรายังมีทาง MCOT 1 ทุกวันเลยนะครับตอน 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
คือต่อไปเราไม่ต้องแทบจะต้องไม่ต้องพึ่งพาวิทยุแล้วใช่ไหมเพราะทุกอย่างมันก็อยู่ในโทรศัพท์หมดแล้วใช่ไหมนะมันฟังได้หมดแล้วนะ
ครับ ใช่อาจารย์ ครับ
ทีวีที่บ้านก็แทบมันจะไม่ได้ดูละเพราะสามารถดูทางโทรศัพท์ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
อืมนะ
แต่วันนี้อาจารย์ในวันนี้เรามีอะไรที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในรายการ
ครับ
Changrukubaan นั้นลองไปดูดีกว่าอาจารย์ว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ไป ครับ
เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอน และแน่นอนคุณเองก็สามารถทำได้เช่นกัน เริ่มด้วยขั้นตอนง่ายๆ คุณสามารถสร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะคุณได้แล้วค่ะ ก่อนลงมือทาสีคุณต้องมีอุปกรณ์ที่ถูกต้อง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมถุงมือ ผ้ากันเปื้อน กระดาษหนังสือพิมพ์และ
สลักเรียบร้อย
ครับ
นะครับเป็นตู้เห็นมีอยู่2สีสีอันนี้เขาเรียกสีไม้สัก
สีไม่จับ
ถ้าอีกสีหนึ่ง
อ่า
นะครับอ่ะเห็นเรียบร้อยหมุนหลายรอบแล้วมาดูข้างหน้ากันนะครับ
ครับ ครับ
เราเฉลยครับว่าเป็นตู้เก็บอะไร ลองเปิดเดี๋ยวพี่สมานเปิดอีกข้างหนึ่ง นี่ครับโอ้โห
โครงเนี่ยโอเคแข็งแรงแต่นี้สายไฟไม่ควรเดินอย่างนี้ไงสายไฟควรเตะฉากไปไว้ตามขอบให้หมด
ครับ ครับ
คือถ้ามันวิ่งแบบเส้นมาม่าอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยมันจะทำให้ดูแลยาก
ครับ ครับ
และอย่างมันดูแลและอย่างมัน
ครับ
จะเกยกันแล้วสาเหตุให้ไฟฟ้าช็อตได้ไง นะคือมันควรจะไปเตะฉากอยู่ตามขอบแล้วมันวิ่งเป็นสายอ่อนเข้ามานะถึงถูก
ครับ ครับ โอ้อันนี้ลึกล้ำนี่ครับมาแล้วอาจารย์ในช่วงแรกของเรากับรอบบ้านวาไรตี้นะครับเรายังมีวาไรตี้หลากหลาย
อืม ครับ อืม
DIY ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันนะอาจารย์
ครับ
ผมยังมีเรื่องราวที่เรื่องสวยๆมากอยู่อาจารย์
อืม ใช่คือผมมีคนบอกผมเสมอนะคือ
ครับ ครับ
พวกสาระพวกนี้ดีมาก
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องก็เนื่องจากบ้านเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่คือท่านก็ดูแบบอยากกระพริบตาเพราะว่าเรื่องบ้านเนี่ยเป็นมันไม่มีรู้จบจะเห็นว่าเราทำรายการมาตั้งเท่าไหร่แล้วตั้งไม่รู้กี่
ครับ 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 9 ปีแล้วอาจารย์ครับ
เห็นไหม 9ปีแล้วอย่างผมก็ทำมันตั้งนานแล้ว
ครับ
มีคนถามว่ามันไม่มีจบอ่ะไม่มีเพราะว่า
ครับไม่มีอาจารย์
บ้านเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่นะครับ
ครับบ้านพอเสร็จปุ๊บไม่โทรมันหนีไปเที่ยว
มันจะ นะมันจะมีนวัตกรรม
มันก็เลยบานไปเรื่อยๆ
นะครับแล้วบางคนก็สร้างเป็นจนบานปลายก็มีอะไรก็มีก็นั้นจะไม่มีคำว่ารู้จบนะผมจึงเขียนหนังสือเช่นคนอะไรเนี่ยมีเยอะผมกำลังเก็บมุกต่างๆเนี่ยในแวดวงมาใส่เป็นเรื่องแบบสบายๆขำขันครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับนะ
วันนี้มีอะไรดีเพียบ
วันนี้จะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปอาจารย์เร็วๆนี้นะครับต้นปีหน้า
ครับ ครับ ว่า
มันจะมีคอนเซ็ปต์อยู่อาจารย์
อืม
บ้านสีสวยไร้รั่วซึม
อืม โอ้โห เออ
เราจะทำอย่างไรให้บ้านนั้นสวยงามด้วยสี
ชื่อดี ใช่ครับ
แล้วเราจะทำยังไงให้บ้านไม่รั่วซึม
อืม
แต่ผมไม่พูดถึงเรื่องของที่มันจะร้าวจะอะไรร้าวอยากร้าวร้าวไป
อืม อืม
นะอยากซุดๆไปอยากแตกแตกไป
สีอะไรที่สัญชัยชอบมากที่สุด
สีภรรยา
นี่ ถ้าพลาดนะผมยังนึกว่าถ้าตอบสีฟ้าสีแดงอะไรผมคือพอดีเราเคยถามใช่ไหม
ใช่
แล้วมีคนตอบ
อันนี้จำแม่นไม่ได้อันนี้
หมายผมนึกว่าลืม
โอ้โห ไม่ลืมอาจารย์ไม่ลืมไม่ลืม
คืออันนี้พอดีนะอันนี้ได้คะแนนตีตื้นมาเยอะแล้ว หลังจากคะแนนติดลบไปเยอะเลยปะ
พอแค่อาจารย์สีเลยปุ๊บนี่ผมคิดในใจแล้วอาจารย์
โอ้โห เหรอ
ตอบนี้เลย
คือผมนึกว่าพลาดไงถ้าพลาดเนี่ยหมายถึงว่าไอ้คะแนนเนี่ยตอนนี้มันอยู่นี่ฮะตอนนี้โอ้โหวืดเลยนะวืดเลยเพราะเทปเนี่ยนะฮะได้
ครับ ครับครับ ดีขึ้นเลยใช่ไหมอาจารย์ ครับเดี๋ยวต้องไปดู
ไปดู
วันนี้ยังมีเรื่องของสวยๆงามๆเกี่ยวกับเรื่องสีที่จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันต่อครับไปติดตามกันครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณประสบปัญหาเหมือนกับดิฉันเกี่ยวกับสีผนังบ้านเก่า และไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไรดี ดิฉันมีสิ่งที่สร้างความแปลกใจมาบอกค่ะ ดิฉันวิกตอเรียค่ะ ดิฉันเพิ่งจะตกแต่งผนังบ้านด้วยตนเอง โดยใช้สี Nippon Paint Momento ใช่แล้วค่ะ ดิฉันทำด้วยตนเองทั้งหมดเลย เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอน และแน่นอนคุณเองก็สามารถทำได้เช่นกัน เริ่มด้วยขั้นตอนง่ายๆ คุณสามารถสร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะคุณได้แล้วค่ะ ก่อนลงมือทาสีคุณต้องมีอุปกรณ์ที่ถูกต้อง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมถุงมือ ผ้ากันเปื้อน กระดาษหนังสือพิมพ์ และเทปกาว อย่างแรกเลย ติดเทปกาวตรงมุมหรือขอบผนังที่ไม่ต้องการให้สีเปื้อน หลังจากนั้นเตรียมชุดเครื่องมือโมเมนโตซึ่งประกอบไปด้วยไม้คนสี แปรงทาสี และใบปาดสี อีกอย่างหนึ่งก็คือแปรงลูกกลิ้งค่ะ เพื่อให้สีผนังออกมาสวยงาม การเตรียมความพร้อมของผนังจึงเป็นสิ่งสำคัญ เริ่มด้วยการเตรียมพื้นผิวผนังด้วยการทาสีรองพื้นโมเมนโตไพรเมอร์2เที่ยว ก่อนทารองพื้นรอบ2ต้องแน่ใจว่าสีรองพื้นรอบแรกแห้งสนิทดีแล้ว โดยทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ คุณอาจจะสงสัยว่าสีรองพื้นโมเมนโตไพรเมอร์มีไว้ทำอะไร สีรองพื้นโมเมนโตไพรเมอร์จะช่วยสร้างลวดลายบนผนัง และในเวลาเดียวกันก็จะช่วยกลบสีเก่าของผนังเดิม รวมถึงช่วยให้สีทาง่าย ติดทนนาน สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ คนสีทับหน้าโมเมนโตด้วยไม้พายคนสีที่มีมา เพื่อให้มั่นใจว่าสีเข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนำไปทา ใช้แปรงทาสีที่ให้มาในชุดเครื่องมือโมเมนโตที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ซึ่งมีลักษณะขนแปรงที่ไม่แข็งและอ่อนจนเกินไป จุ่มสีให้พอดีต่อการทาในแต่ละครั้ง โดยจุ่มแปรงลงแค่1/3ของขนแปรง และค่อยๆปาดสีที่เป็นส่วนเกินออก ทาตรงส่วนที่ยากที่สุดก่อน เช่น ริม และขอบผนัง และจุดที่อยู่สูงของผนัง และหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของคุณแล้วล่ะค่ะ โดยเริ่มทาผนังของคุณในลักษณะการทาแบบกากบาท และเลื่อนจังหวะการทาขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าสีไม่เรียบหรือไม่เท่ากันไปบ้าง เพราะว่านี่คือผลงานที่สร้างสรรค์ด้วยฝีมือของคุณเอง เคล็ดลับง่ายๆค่ะ เพียงแค่รักษาจังหวะในการทาสีให้สม่ำเสมอเท่ากันค่ะ จับแปรงให้แน่นและเคลื่อนไหวโดยที่ไม่ต้องลงน้ำหนักมากจนเกินไป และคอยสังเกตว่าแปรงของคุณยังมีสีอยู่ ไม่ต้องกังวลกับสีที่เกิน เมื่อคุณทาเสร็จสีจะทับกันพอดี ข้อควรระวังสีโมเมนโตแห้งไวมาก ดังนั้นความรวดเร็วจึงเป็นสิ่งสำคัญ ระวังไม่ให้สีตรงขอบแห้ง เพราะจะทำให้เห็นรอยต่อของสีเด่นชัด เมื่อสีแห้งหมาดๆแล้วให้ใช้ใบปาดสีจากชุดเครื่องมือโมเมนโตปาดสีให้เรียบ จับใบปาดสีให้ถูกต้องโดยดูได้จากเครื่องหมายบนอุปกรณ์ กดและปาดให้เรียบไปในทิศทางเดียวกัน การปาดสีทับหน้าให้เรียบในระหว่างที่สีกำลังจะแห้ง เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะจะทำให้สีมีลวดลายชัดเจนสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้ามทาสีลงไปในบริเวณที่สียังไม่แห้งสนิท เพราะจะทำให้สีเข้มขึ้นและทำให้เห็นรอยต่อชัดเจน และเคล็ดลับที่สำคัญอีกข้อก็คือ หลังจากที่ทาสีไปแต่ละขั้นแล้ว ให้ถอยห่างออกมาเพื่อดูสีที่ทาลงไป เพื่อตรวจสอบดูว่าผนังดูเป็นรูปแบบเดียวกันหรือไม่ และทาต่อไปจนทั่วผนัง ตอนนี้เราก็ทาสีผนังกันเสร็จแล้วนะคะจำไว้นะคะว่าการจะทำให้สีผนังของคุณดูสวยงามโดดเด่น ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ลักษณะของพื้นผิวของผนัง เทคนิคการทาสี และแสง เท่านี้เองค่ะ ดิฉันหวังว่ามันจะช่วยจุดประกายความคิดของคุณ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผนังบ้านในฝันของคุณ ให้ออกมาเป็นอย่างที่คุณต้องการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ผสมสีนิปปอนเพนท์ใกล้บ้านคุณค่ะ
อันนี้อาจารย์นะพอผมบอกว่าปีหน้าอาจารย์เตรียมพบกันแน่นอนบ้านสีสวยไร้รั่วซึม
ครับ อืม ครับ อืม
โดยสัญชัยขนานนี่ใช่ไหม
ครับมา จะมีอะไรดีๆอยู่เรื่อยนะ
น่าต้องมีอะไรเด็ดๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยมีเรื่องของนะที่จะทำให้บ้านสีสวยไหมขนาดสาวๆก็ยังสามารถทำได้
อืม ใช่ครับ คือพวกนี้แบบทำเองได้คือให้ผู้หญิงรู้ว่าคืออย่างเช่นถุงมือที่เขาใส่เขาเรียกว่าถุงมือแพทย์คือเวลาทำงานพวกนี้พยายามใช้ถุงมือที่แพทย์ใช้เนี่ยนะคืองานก่อสร้างก็ใช้บางงานนะเช่นงานพวกปั้นๆจะใช้ถุงมือแบบนี้เพราะเขาจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์อย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว
ครับ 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 อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ก็อันนี้เขาสื่อให้เห็นว่าทำเองได้ง่ายๆ
ครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่จะเป็น
DIY
Variety DIY นะครับก็ต้องขอบคุณจากสีนิปปอนเพนที่ทำให้มีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งของสีนิปปอนโมเมนโตนะครับเป็น
ครับ
สีที่จะตกแต่งลวดลายโดยที่ไม่ต้องเขาเรียกตามจินตนาการเราได้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเราได้นะครับทาง
อืม
Nation TV ทุกวันเสาร์เวลา 6:30 ถึง 7:00 นนะครับกับเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับสีนิปปอนเพน
ครับ
เสือมอต้าท่อตราช้าง Light is on by Schneider กระเบื้องหลังคาตราช้างแล้วก็มิสเตอร์เพนนี่รายการมิสเตอร์เพนที่จะทำให้
อืม
บ้านสีสวยไร้รั่วซึมที่มิสเตอร์เพนนี่
ครับ มีแต่เพชรนี่จะมีหลายสาขานี่ใช่ไหมไปเห็นตรงพระรามสองก็มี
เยอะอาจารย์จริงๆ พระรามสอง
อ่า
พระรามสองวงเวียน22 พัทยา
ครับมีเยอะมีเยอะมีเยอะครับ
เกาะช้างเกาะสมุยนาเกลือ
อืม อืม
เชียงใหม่เชียงราย
อืม
หัวหินอโยธยา
อืม อืมเมืองนนท์
นะครับก็มีละ เมืองนนท์
เมืองนนท์เมืองนนท์
เร็วๆนี้อาจารย์เร็วๆนี้พบกับมิสเตอร์เพนเมืองนนท์
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ โอ้โห พูด
เพราะเนี่ยมิสเตอร์เพนเมืองนนท์ก็จะทำให้บ้านท่านสีสวยไร้รั่วซึมแน่นอน
ครับอืม
นะครับคอยติดตามกันแต่ว่าจะใช้บริการได้เมื่อไหร่นั้นต้องคอยติดตามกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปขอบคุณผู้สนับสนุนรายการดีกว่าอาจารย์ไปขอพักกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับ ครับ
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นมานะคะ ก็นะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย
พี่เสือปูนไวเลือกเสือมอต้า มาพร้อมส่วนผสมที่คัดสรรพิเศษเพียงผสมน้ำ งานเสร็จทันควัน
อืม สวยสมบูรณ์แบบ พี่เสือปูนไวทำให้อีกหลังนะคะ
เสือมอต้างานเสร็จไวสวยสมบูรณ์แบบ
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น หรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท
แค่โซฮอก็1เต็มถัง
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สนับสนุนโดย Mr. Paint and Wood Care สีนิปปอนวีนิเล็กไฮบริดชิลชไนเดอร์การ์ดท่อตราช้าง เสือมอต้า มากันในช่วงที่2แล้วอาจารย์ช่วงที่จะไปเที่ยวแต่วันนี้ผมไปคนเดียวผมไม่พาอาจารย์ไปเพราะว่าอาจารย์ต้องไปเรื่องโฟมไง
ครับ อืม เอาเหรอ อ๋อ
คือถ้าเรื่องโฟมเนี่ยต้องยกให้อาจารย์
เรื่องไม้ก็ได้
เอาเรื่องไม้ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
เรื่องไม้เรื่องปูนก็ได้คือจริงๆถนัดหมดแหละแต่ว่าเรื่องโฟมเป็นเรื่องนวัตกรรมใหม่
ครับ ครับ ครับ
ก็คืออย่า แหมเรื่องอื่นๆนี่ชอบอยู่แล้วนะเรื่องไม้ความจริงผมชอบมาก่อนนะพอเรียนการช่างให้เรียนช่างไม้มาก่อนชอบไม้
ครับ อ่า ครับ
ชอบปูน
วันนี้นะครับอาจารย์ผมก็เลยจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปดูกันเรื่องของการเฟอร์ทำใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้อาจารย์มีทำไม้นู่นนี่แล้วโอ้โหอย่างงาม
อ่าเนี่ย คลาสสิกไงความเป็นไม้เป็นคลาสสิกมากครับอืม
มากอาจารย์ ครับลองไปดูครับว่าวันนี้เฟอร์นิเจอร์ไม้มีความหลากหลายและสวยงามอย่างไรกันครับกับ
ครับ
ในช่วงของเที่ยวรอบบ้านของเราครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมัดรวมช่างนะครับก็เป็นเขาเรียกเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้สำหรับหลายคนที่ชอบแต่ว่าเป็นอย่างไรนั้นเราไปเจอกับพี่สมานที่เป็นเจ้าของร้านดีกว่าครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับหรือว่าที่หลายๆคนก็เรียก
บังหมานครับ
บังสมาน บังหมาน บังหมานหรือว่าอยู่กับร้านหมัดทำไมถึงเป็นหมัดรวมช่างอ่ะ
หมัดรวมช่างเอาชื่อพ่อมาตั้ง
อ๋อ
พ่
ครับ
อเป็นชื่อหมัด
ครับ
เอาชื่อพ่อมาตั้งเลยแล้วพ่อเป็นอาชีพทำงานไม้มาก่อน
ทำ ครับ
แล้วผมมาสืบสานต่อ
อ๋อ สืบทอดต่อ
สืบทอดต่อ
ครับอ๋อนี่อันนี้นี่คือที่ไปที่มาของหมัดรวมช่าง
<laughs> ครับ แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราลองเดินไปดูดีกว่าว่า
ครับ
หลังจากที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมีเก้าอี้มีไม้แบบไหนบ้างที่ แตกต่างและไม่เหมือนใคร
ใช่
นะครับมีอันนี้พี่มีวางโชว์ตรงไหนไม้ตรงนี้
ครับ ก็มีฮะเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเราไปดูกันครับตัวนี้นิดนึงก่อน นี่ตัวนี้
อ๋อ
อันนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยจริงๆก็คือเป็นตู้ไม้สี่เหลี่ยมธรรมดาเราเข็นไว้ข้างหน้านิดนึงนะครับไปใกล้ๆเลยนะครับเป็นตู้ธรรมดาไหมเข็นด้วยล้อได้เรียบร้อยเลยนะครับท่านเห็นนะครับเราหมุนให้ดูถ้าเป็นนางแบบก็จะหมุนตัวให้ดูก่อนนี่นะครับหมุนให้ดูช้าๆเป็นตู้สี่เหลี่ยมธรรมดานะครับท่านสังเกตตรงนี้นิดนึงนะฮะมี
ครับ
ตรงนี้หน่อยนึงนะครับเนี่ยหมุนธรรมดาเลยนะครับทั้งหมดเนี่ย แกะสลักเรียบร้อย
ครับ
นะครับเป็นตู้เห็นมีอยู่2สีสีอันนี้เขาเรียกสีไม้สัก
สีไม่จับ
ถ้าอีกสีหนึ่ง
อ่า
นะครับอ่ะเห็นเรียบร้อยหมุนหลายรอบแล้วมาดูข้างหน้ากัน
ครับ
นะครับ
ครับ
เราเฉลยครับว่าเป็นตู้เก็บอะไร ลองเปิดเดี๋ยวพี่สมานเปิดอีกข้างหนึ่ง นี่ครับโอ้โหเท่มากเลยนะครับเปิดมาสองข้าง
ครับเราเปิดอันนี้
แล้วก็เปิดข้างบนได้อีกนะครับ ปั๊บ นี่เป็นตู้เรียบร้อยแล้วนะครับวาง ขวดวางนู่นนี่นี่วางขวดไว้ได้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นโต๊ะถ้าเกิดว่าไปจัดสังสรรค์ข้างนอกข้างในเปิดได้อีกหมุน
ครับ
นี่ก็วางของได้อีกมีลิ้นชักอีก นะครับ นี่นะครับนี่คือดีไซน์ที่ถือว่าแตกต่างจากปกติว่าคนอื่นเขาใช้เนี่ยเป็นเหล็กเป็น
ครับ
อลูมิเนียมกัน
นี่เป็นไม้สักหมดเลยไม้สักเก่าหมดเลย
แต่พี่ใช้ไม้สักเก่าทั้งหมดเลยที่มาทำเป็นตัว
ครับ ครับ
เฟอร์นิเจอร์ตู้นี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่ชอบไม้นะครับแล้วก็ไปตกแต่งแบบนี้เนี่ยผมว่าร้านหมัดรวมช่างนะครับของพี่สมานเนี่ยตอบโจทย์กับทุกท่านได้แน่นอนนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับส่วนราคาสนนราคาเป็นยังไงเนี่ยแต่ละตัวชอบตัวไหนผมว่าท่านมาเที่ยวอยุธยามาเที่ยวบางปะอิน
ครับผม
ก็ลองผ่านมาแวะที่บ้าน
ถ้าชอบไม้เก่าเชิญครับ
ไม้เก่าๆนะครับที่ร้านหมัด
ครับครับ หมัดรวมช่างครับผม
รวมช่าง นะครับจริงๆอันนี้ก็มีอยู่2สีที่เป็นไม้สักกับ อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสีโอ๊กสีโอ๊กครับสีโอ๊ก
สีโอ๊กนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบที่ท่านเลือกชอบได้นะครับนี่ก็เก็บไม่ยาก
ครับเก็บไม่ยากครับ
ปุ๊บนี่เก็บเข้าไปปั๊บเรียบร้อย ปุ๊บ ครับเก็บเรียบร้อยปึ๊ด พี่สมานมีอะไรที่อยากจะฝากแฟนรายการที่ติดตามรายการทาง MCOT1 คือติดตามทางเนชั่นอยู่บ้าง
ครับถ้าท่านผู้ชมที่ชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้ เก่า
ครับ
ก็ เชิญนะครับที่นี่เราคุยกันได้ครับ
ครับ
ราคา ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ครับผม
ราคากันเอง
ราคากันเองครับราคากันเอง
ครับเพราะเนี่ยราคาไม่ได้ติดป้ายแต่ท่านมาชอบตัวไหนก็สามารถที่คุยถูกคอถูกใจ
ครับ ชอบ
ครับ
ครับไม่ให้กลับมือเปล่า
ไม่ให้กลับมือเปล่านะครับเนี่ยผมเหมือนผมเลยผมก็เล็งตัวเก้าอี้ไว้นะครับสำหรับ
ครับครับ เออ ครับครับ
งานเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ก็ลองมาดูที่นี่ก็ได้ติดต่อที่พี่สมานได้ที่เบอร์ไหนอีกทีหนึ่ง
นะฮะครับครับ ครับ ที่ เบอร์
ครับ
081 903 6713
ครับ ครับนะครับนี่คือส่วนที่ท่านสามารถติดต่อหรือว่า
เจอ ครับ
ติดตามรายละเอียดได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับอันนี้เราตอนนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยจะเป็นส่วนของการที่เราทำมาเป็นเฟอร์นิเจอร์สำหรับคนที่สั่งหรือว่าคนที่เอาไปใช้นะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อได้แต่เดี๋ยวพี่สมานจะพาผมไปดูในส่วนของที่เป็นไม้เก่าๆก่อนที่มาทำไม้
ครับ ครับ ใช่ครับ วัตถุดิบครับครับครับ
นะครับเราไปดูเรื่องของไม้เก่าๆกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
อาจารย์เราเที่ยวกันไปแล้วมาสิ่งที่จะเหลือแล้ว
ครับ อื
นะครับจริงๆก็จะเป็นช่วงของกูรูรอบบ้านในช่วงสุดท้ายแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงช่วงนั้นอาจารย์
ม ครับ
เรื่องปัญหาบ้านเนี่ยมันทำไมถึงไม่มีที่สิ้นสุดอาจารย์
อืม คืออย่างนี้บ้านเนี่ยมีวัสดุอยู่ในบ้าน2,000ชนิดที่เราเห็นในบ้าน2ชั้น3 ชั้นเนี่ยแล้วมีรอยต่อถึง1,000 1,500รอยต่อเราจะเห็นว่ารอยต่อมันก็เยอะใช่ไหมแล้ววัสดุมันก็มีตั้ง2,000ชนิดลองนับให้ดูนะตะปูกระจกอลูมิเนียมเนี่ย2,000 ชนิดนี่คือสาเหตุหนึ่งไงแต่ละอันยืดหดตัวไม่เท่ากัน
ครับ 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 อืม ครับ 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 นะครับนี่คือปัญหาต่างๆที่มีที่สุดแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดยังไงเราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นสีนิปปอนเสือมอต้าท่อตราช้างหรือผลิตภัณฑ์ชไนเดอร์และมิสเตอร์เพนไปพักกันสักครู่หนึ่งครับ
จะมีปัญหาไม่มีที่สิ้นสุด ใช่ครับ ครับ อืม
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สุดๆหากลิ่นนะคะ ก็นะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย
พี่เสือปูนไวเลือกเสือมอต้า มาพร้อมส่วนผสมที่คัดสรรพิเศษเพียงผสมน้ำ งานเสร็จทันควัน
อืม สวยสมบูรณ์แบบ พี่เสือปูนไวทำให้อีกหลังนะคะ
เสือมอต้างานเสร็จไวสวยสมบูรณ์แบบ
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น หรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท
แคปโซฮอล์91กันค่ะ
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สนับสนุนโดย Mr. Paint and Wood Care สีนิปปอนวีนิเล็กไฮบริดชิลชไนเดอร์การ์ดท่อตราช้าง เสือมอต้า มาแล้วอาจารย์ช่วงนี้แหละช่วงของกูรูรอบบ้านจริงๆกูรูนะถ้าเขียนจริงๆคือ
ครับ อืมฮึอืมฮึ อืม
กูรู้
อืมใช่ใช่
<laughs> แต่พอเราอ่านวันเนี้ย
จิมันภาษาอังกฤษไง GURU ไงกูรูกูรูกูรูเป็น
ครับ
ผู้รับรู้ครับครับครับกูรู
ครับผมนะครับวันนี้กูรูรอบบ้านเราจะมาคุยกันว่าปัญหาอย่างที่ผมถามอาจารย์ไปเมื่อกี้ว่าทำไมถึงไม่มีที่
อืม อืม
สิ้นสุดนะครับวันนี้ปัญหานี้อาจารย์ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่แฟนรายการเรากำลังรีโนเวทบ้านเขาเรียกตกแต่งบ้านแหละนะครับพอหลังจากที่กำลังปรับบ้านปุ๊บเนี่ยพอเปิดฝ้าออกมา
ไม่มีไม่มี อืมฮึ อืมอืม ครับครับ ครับ
เห็นโครงหลังคาโครงใต้หลังคาเป็นฝ้าอะไรเนี่ยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะโครงทำฝ้าเนี่ยมันระยงระยางหรือ
อืมฮึ อืม อืม อืม
มันไม่แข็งแรงหรือเปล่าที่มันเป็นแบบนี้อาจารย์อันนี้
อืมอืม อื ม
การที่ใช้โครงทำฝ้าแบบนี้เนี่ยจริงๆถูกต้องหรือว่าแข็งแรงไหมอาจารย์
ความจริงโครงเนี่ยโอเคแข็งแรงแต่นี้สายไฟไม่ควรเดินอย่างนี้ไงสายไฟควรเตะฉากไปไว้ตามขอบให้หมด
ครับ ครับ
คือถ้ามันวิ่งแบบเส้นมาม่าอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยมันจะทำให้ดูแลยาก
ครับ ครับ
และอย่างมันดูแลและอย่างมัน
ครับ
จะเกยกันแล้วสาเหตุให้ไฟฟ้าช็อตได้ไง นะคือมันควรจะไปเตะฉากอยู่ตามขอบแล้วมันวิ่งเป็นสายอ่อนเข้ามานะฮะถึงตรง
ครับ ครับ โอ้อันนี้ลึกล้ำอาจารย์แสดงว่าจากที่เขาถามมาเนี่ยแค่เรื่องโครง
ใช่ครับ
ประเด็นแรกงั้นผมเจาะประเด็นจากรูปเนี่ยประเด็นแรกสิ่งที่ควรจะต้องดูแลคือเรื่องของสายไฟ
สายไฟก่อน ใช่ครับ อืม เรื่องสายไฟครับโครงอันนี้มันเตะฉากของมันอยู่แล้วเพราะมันจะเข้ามุมนะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นโครง60เมตร20หรือ60
ครับ ครับ
60เนี่ยมันอยู่คือโครงพวกนี้เป็นกัลวาไนซ์อยู่แล้วเป็นหรือเป็นอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมอยู่แล้วเป็นโครงอลูมิเนียมก็ได้นะฮะโครงเนี่ยผมไม่ติดใจ
ครับ ไม่เป็นสนิมอยู่แล้ว ครับ ครับ ครับ
เพราะโครงเนี่ยสามารถปรับยืดได้และมีอายุยืนยาวนาน
ครับ ครับ
แต่สิ่งสำคัญคือที่เห็นนี่คือ
ที่อาจารย์ติดใจคือสายไฟ
สายไฟ
ครับ
ไม่ควรอยู่อย่างนี้เพราะว่าบ้านที่เป็นฝ้าแขวนหรือฝ้าเรียบก็ตามสายไฟต้องเตะอยู่ข้างคาน
ครับ คือสายอ๋อหมายถึงว่า
แล้วก็ดึงสายอ่อนออกมาแต่
คือมันต้องเลื้อยไปตามแนวคาน
ใช่ครับแนวคานแล้วก็จะวิ่งจากตรงไหนก็เป็น block junction ออกมาแล้วก็วิ่งมาตรงโคมไฟอันนี้คือเป็นวิธีที่ถูกต้องอันนี้ไม่ควรเพราะว่าบ้านเราทำยุคใหม่ต้องไม่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับนะคือในไหมเปิดวันนี้ก็เห็นอย่างนี้ก็ดีนะ
ครับ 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 ซ่อมไอ้นี่อย่างนี้อาจารย์พออาจารย์พูดอย่างนี้เปิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเรื่องของการเดินสายไฟได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ได้อันนี้ปรับง่ายแต่ว่าทำ block junction คือเมื่อก่อนอาจจะ
ครับ
ไม่คำนึง block junction คือสถานีที่รวมขั้วไฟ
ครับ
แล้ววันหลังจะต่อจากไหนเนี่ยต่อจากฝ้าเพดานไปได้หมด
ครับ
ดูแลง่ายสมมุติว่าปลั๊กมีปัญหาชั้นสองมันก็จะรู้ว่าเออจากแผงนี้แหละ
ถ้างั้นอย่างนี้อาจารย์ถ้าอาจารย์แนะนำอย่างนั้นเนี่ยผมขออนุญาตเสริม
ครับ ได้
ถ้าเกิดท่านจะปรับใหม่อย่างนี้นะครับแล้วไปอยู่เนี่ยแนะนำท่านใช้ท่อตราช้าง
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ท่อตราช้างเนี่ยเขาจะมีท่อร้อยสายไฟที่เป็นท่อสีเหลือง
สีเหลือง สีเหลือง
นะครับท่านก็สามารถที่จะนำสายไฟทั้งหมดเนี้ยใส่เข้าไปในท่อถ้าท่อเดียวไม่พอมันอาจจะใช้ซ่อ2เส้น3เส้นได้
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม อืมใช่ครับ
แล้วก็ร้อยท่อพอร้อยท่อไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของอย่างหนึ่งความเรียบร้อยหนูไม่กัดอะไรพวกนี้
อืม ใช่ครับ อืมอืม
นะครับที่มันอยู่ข้างบนแล้วพอไปถึงปุ๊บมันก็ไปอะไรนะแยกเป็นบล็อกจังชั่น
อืม เป็น block junction คือสถานีรวมมันเนี่ยเป็นกล่องไฟอะครับนะ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ท่านถามมาคือเรื่องโครงคร่าวแต่เราต่อไปท่านระวังเรื่องของสายไฟนะครับโดยเฉพาะการที่หนึ่งรวบสายไฟหรือเดินสายไฟให้เป็นแนวแล้วก็เพิ่มเติมคือการใช้ท่อตราช้างที่เป็นท่อสีเหลือง
ใช่ครับอืม ใช่ครับ อืม อืม ครับ อ่า
นะครับที่เป็นท่อร้อยสายไฟอย่าใช้ท่อสีฟ้า
ใช่ครับสีฟ้ามัน
อย่าใช้ท่อสีเทา
ใช่เพราะว่าท่อเกษตรสีเทา
ครับ
แล้วก็ท่อสีฟ้าเป็นท่อน้ำดื่มน้ำดีท่อน้ำอ่ะนะฮะประเด็นนี้ผมไม่ค่อยติดใจเรื่องคราบเพราะว่ามันมีความทนทานอยู่แล้วแต่ติดใจเรื่องท่อ
ครับ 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 เรื่องสายไฟ
เรื่องสายไฟครับ
ครับ
เลยนะฮะ
นะครับนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ท่านสามารถฝากคำถามมาได้ในทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น www.googai.net นะครับ facebook.com/googairu หรือจะเป็น Line ID 0898889664 หรือ Line ID กูไกรู้ GOOGAIRU จริงๆอาจารย์สำเริงก็มี Line
ใช่ครับไลน์0816828135อีกไลน์นี้จำไม่ได้ที097เนี่ย
ไม่เป็นไรอาจารย์สักนิดนึงก่อนหมดเวลาอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนรายการสักนิดนึงเพราะเรา
ครับ อ๋อ
ปิดท้ายนะครับปีเก่าพอดีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่กัน
ครับ ใช่ครับปีเก่า ครับ คือปี57เนี่ยท่านจะทำอะไรก็ตามนะแต่ปีใหม่เนี่ยขอให้ท่านมีความสุขร่ำรวยรุ่งเรืองนะคือใช้ท่านต้องท่องอยู่ในใจว่าร่ำรวยรุ่งเรืองแล้วท่านจะเป็นไปตามนั้นแล้วคิดบวกทุกวันท่านก็จะมีความสุขตลอดปี
ครับ ครับ ครับ
2558 ครับ
นี่
สัญชัย ขนานก็ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง
ครับ
รายการทีวีเยอะๆมีสปอนเซอร์เยอะๆนะครับ
ครับโอ้โหนี่แหละครับเป็นคำอวยพรที่ชอบมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับปีนี้เราก็คงเป็น
ครับ
อะไรชั่วโมงสุดท้ายที่เราจะพูดคุยกันนะครับปีหน้า
ใช่ อืม
นะครับเตรียมพบกับการเปลี่ยนแปลงของรายการของเรานะครับเราจะปรับเปลี่ยนรายการเป็นรายการโฉมใหม่กันสักนิดหนึ่งในปี
ครับ อืม
2558 นะครับแต่เรายังคงกันอยู่ในช่วงของทุกวันเสาร์นะครับกับรายการดีๆที่ตอบสาระเรื่องบ้านปีหน้าผมจะทำให้คำถามแบบนี้เยอะขึ้นแล้วก็ตอบเยอะขึ้นอาจารย์เพื่อให้ท่านได้คลายทุกข์
อืม เจอขึ้นครับ ใช่ครับ อืม
นะครับกับเรื่องบ้านได้แล้วก็เราจะมีเรื่องของบ้านสีสวยไร้รั่วซึมนะครับพบกับมิสเตอร์เพนท์เมืองนนท์ได้
อืม อืม
นะครับอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับมกรานี้ท่านจะเห็นมิสเตอร์เพนท์เมืองนนท์เกิดขึ้นหนึ่งในสาขาของมิสเตอร์เพนท์กรุ๊ป
อืม โอ้โห จะได้แบบไปใช้อะไรได้เต็มที่ไงเมืองนนท์เนี่ยมันเมืองนนท์นี่อยู่ใกล้เราเลยใช่ครับ
ครับ ครับที่นี่เนี่ยคือที่ที่อาจารย์จะสาธิตทำนู่นทำนี่ได้อย่างเต็มที่เลยอาจารย์ที่มิสเตอร์เพนท์
เจ้าโหครับใช่ครับ อืม
เมืองนนท์นะครับก็ติดตามกันได้นะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับก็ส่งท้ายปีเก่านะครับขอให้ทุกคนเดินทางท่องเที่ยวกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ถ้าดื่มอย่าขับ
อืม ครับ อืม
ถ้าง่วงก็จอดพักนอนหลับซะก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพื่อความปลอดภัยของคนในรถตัวท่านเองและคนที่เดินทางข้างๆวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ